มีชุดแบบใส่โบ๊ะลงไปเลย ซื้อหัวกระสือมาเสียบแคลรี่บอยโบ๊ะกลายเป็นบ้านเลย แต่ขอให้ดูตอนที่เข้าโค้งนะแต่กล้องถ่ายตอนที่มันเข้าโค้งเลยนะ
สลาลมสลาลม
สลาลมสลาลมยึกยักยึกยักคันข้างหลังที่มันเป็นแต่งซิ่ง เดี๋ยวให้พี่เขาพาไปดูนิดนึง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โจซีจี
วันนี้มามาลอง Wuling Air อี
อูหลิน
วี สามร้อย
สามร้อยวิ่งได้สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหรอ
อ่า วิ่งได้สามร้อยกิโลไม่ใช่วิ่งได้สามร้อยกิโล
อ๋อวิ่งแค่สามร้อยกิโลวิ่งจริงได้เท่าไหร่
อ่า วิ่งจริงได้น่าจะประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยห้าสิบ
อ๋อที่ฟังเขาพูดเมื่อกี้นี้เลย
เออเมื่อกี้เพิ่งฟังบีบเข้ามา
เออ <laughs> โอเค หลังจากที่
ไป test มา
ได้ไป test มา อูหลิงเป็นจริงๆเขาชื่อรุ่นอะไรสามร้อยพี่
ก็ long range ครับ อี วีใช่ครับ
Long Range
Air อี วี ครับ
Air อี วีอ๋อ
ครับผม ใช่
ห้าร้อยแรงม้า
<laughs> สี่สิบสี่สิบครับ
ไม่ใช่ สี่สิบแรงม้าอ๋อ
ครับผม
นึกว่าห้าร้อยแรงม้าเขาวิ่งเขาบอกว่าคันนี้วิ่งได้สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
<laughs> วิ่งวิ่งได้จริงประมาณสองร้อยเจ็ดสิบครับ
สองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห
อ๋อไม่ใช่ ระยะทางครับพี่
<laughs> อ๋อโอเค
ครับผม
เดี๋ยวจะมาลอง test ออกตัวกันดูนะครับว่า จะออกตัวได้ เร็ว และแรงแค่ไหน แต่ขอให้ดูตอนที่เข้าโค้งนะแต่กล้องถ่ายตอนที่มันเข้าโค้งเลยนะ
สลาลมสลาลม
สลาลมสลาลมยึกยักยึกยักเดี๋ยวก็รู้
ใช่มัน
แต่วิ่งจริงเนี่ย
สองร้อยเจ็ดสิบครับ
สองร้อยเจ็ดสิบโอเค
ครับ ความเร็วสูงสุดก็จะทำได้อ่าประมาณหนึ่งศูนย์หกครับ
หนึ่งศูนย์หกหูก็ไม่ช้านะ
หนึ่งร้อยหกก็ไม่ช้าครับ
ผมไม่ช้านะ
ได้อยู่ครับ
ตอนแรกผมจะซื้อคันนี้ให้แม่ยาย
แล้วตอนหลังอะครับ
ตอนหลังไม่ซื้อแล้วเพราะแม่ยายไปซื้ออย่างอื่นแล้วเรียบร้อย
<laughs> โอ้ครับ
<laughs> ผมว่าใช้ที่ต่างจังหวัดอะดี
<laughs> ดีครับ
วิ่งแบบว่าจาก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 นอกเมืองเข้าเมือง มันต่างจังหวัดมันใกล้
ครับ
ยี่สิบโลสามสิบโล
อันนี้ก็จะมีโหมดสามโหมด มี Eco Normal แล้วก็ Sport ครับ ลองลองเช็ค
เปลี่ยนเปลี่ยนความเร็วได้ใช่ไหมหมายถึงว่ามันจะ
ใช่ครับเปลี่ยนโหมดครับ ใช่
อ๋อโอ้โหนี่เขาให้ test เหรอ
เออใช่
เขาให้ออกตัวตรงเนี้ย
ให้ออกตัวฮะได้ครับ
โอเคออกสปอร์ต
ได้ครับ แล้วก็เบรกตรงด้านหน้า แล้วก็เข้า slalom
นี่ นี่จะวาร์ปเหมือนซิลเลยนะครับ
ลองช่วงล่างครับ
ตอนออกตัวเนี่ยครับ
ออกออกตัวเหมือนตัวซิล
<laughs>
Performance ห้าร้อยม้าไปได้เลยไหมครับ
ไปได้เลยครับ ลองครับ
ฟืด <laughs> หลังติดเบาะเอ้ยก็ไม่แย่
ไม่แย่ครับ ไม่แย่ ไม่แย่
ไม่แย่
ไม่แย่ ลองเข้าดูครับ
ไอ้แจ๊ด
ไอ้เหี้ย
เอาอยู่ครับ ไม่ย้วยขนาดนั้นครับ
ไม่ได้ย้วยขนาดนั้น
ใช่ใช่
แจ๊ดไม่ย้อยเลยตูดอย่างนี้เนี่ยไอ้เหี้ยหายสายเลย
<laughs> ท้ายท้ายสะบัดครับ ท้ายสายครับ
ไหน ไปทางไหนครับ
เลี้ยวขวาครับใช่ครับ
เลี้ยวขวา
แจ๊ด
ไม่ย้วยไม่ย้วยเฮีย
เออ
อื
เป็นงู
ม
อืม
เลย
ไม่ย้วยไม่ย้วยเอาแล้วกลับขึ้นมาข้างบนเลยเหรออ๋อหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับสั้นสั้นใช่ครับ มันสั้นครับ
เอ้ยไม่แย่
กลับรถครับ
กลับรถตรงไหน
ตรงเนี้ยครับ
ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ข้างบน
ไม่เฮียมันก็จะว่ามันก็ตามราคานะ
รู้สึกว่าตูดตูดแม่งมาช้าด้วยแจ๊ดเมื่อกี้นะ
มันซิมัน city มัน city car ครับ
มัน city car
เอ อตรงไปเลยครับ เออใช่
test drive นี่อันนี้น่าจะแย่กว่านะไอ้คันนั้นน่ะ
City car
น่าจะได้นะ
ในตลาดมันไม่ได้เข้าได้ขนาดนั้นนะครับ มันจะมันจะติดพ่อค้าแม่ค้านิดนึงครับ
อ่า อ่า
ครับ
อ่าผมว่าดีผมว่าดีผมว่า ใช้แบบนั่นน่ะ เข้าทุ่งเข้าอะไรพวกเนี้ย โอเค แต่แต่ผมว่าแอร์เย็นก็จบแล้วนะแอร์เย็น
ครับ
วิ่งได้สักสองร้อยโล จบแล้ว นี่ให้ทุกอย่างนะดีกว่ารถกอล์ฟอ่ะซื้อดีกว่ารถกอล์ฟนะรถกอล์ฟไม่มีแอร์ แล้วก็ไม่มีเปิดพงเปิดเพลงไม่มีนั่นนู่นนี่นะ
ใช่ใช่ใช่
อัตราเร่งโอเค โอเคแปลว่าอะไรวะ
ใช้ได้อัตราเร่งดีไม่อืดขับน่าจะขับสบายแต่ผมไม่ได้ขับเองแค่นั่งแล้วรู้สึกว่าเออเรา
ใช้ได้ใช้ได้ เข้าโค้งอ่ะ อัตราเร่งดีผมขับเองผมขับเอง
อัตราเร่งดีอ่า แต่รู้สึกว่า
อัตราเร่งดี
แค่รู้สึกว่านั่งหลังแล้วจะรู้สึกว่าเหมือนงูหน่อย
อ่ามันออกออกสไตล์ย้วยๆหน่อยไม่ไม่
เออ เออแต่ว่ามันเป็นรถ
ไม่ได้แบบ
city car มันก็แบบไม่ได้เน้นว่ามันต้อง performance ดีเสมอไป
ถูกต้อง
อ่า
ใช้งานชีวิตประจำวันน่าจะปกติเลยดีเลยไปจ่ายตลาดไปซื้อของเข้าห้าง
อืม สบายแน่นอน
สบายเลยขนของด้วยนั่งได้สี่ด้วย
ในราคาเท่าไหร่ สี่แสนเก้าหมื่น ห้าพัน
สี่สี่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบางที
สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน สำหรับตัวสามร้อย
ถาม ถามเซลล์ละ เซลล์บูลิงนั่นแหละโดยรวมผมว่าโอเคเลยนะรถไซส์ประมาณรถกอล์ฟรถกอล์ฟแบบสนามกอล์ฟใหญ่ๆอ่ะหนึ่งคันเลยแต่มีกระจกมีแอร์
เออ อืม อืม มีแอร์มีวิทยุ
มีวิทยุมีแอป
ถ้าเปรียบเทียบรถกอล์ฟก็คุ้มกว่ารถกอล์ฟนะ
เออคุ้มกว่ารถกอล์ฟรถกอล์ฟก็สามสี่แสนนะเฮีย
เออ ใช่รถกอล์ฟใหม่ก็สามสี่แสนเหมือนกัน
เอออันนี้มีทะเบียนด้วยวิ่งบนถนนได้ด้วย
อันนี้ก็ มีทะเบียนด้วย อืม
work work มาก work มาก
สำหรับซื้อให้คุณตาคุณยายวิ่งไปตลาดได้
น่ารักด้วย
อืม
โอ้แล้วเมื่อกี้นี้หลังจากการที่ไป test มาแล้วกลับมานะจอดง่ายมาก
อืม
คือว่า
รถมันคันเล็ก
ช่อง ช่องช่องไซส์ปกติอ่ะมันใหญ่ไปเลยอ่ะอันนี้แบบโอ้โหสบายอ่ะอันนี้นะคือโปรโมชั่นดีของเขาเลยดาวยี่สิบห้าผ่อนสามปี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามปี ไม่มีดอกสุดยอด
ซื้อสดลดสองหมื่น
ซื้อสดลดอีก สองหมื่น เหรอ วันนี้มีโปรโมชั่นซื้อจองวันนี้แถม หลังคาด้วย
ที่ที่เก็บสัมภาระ
ที่ที่เก็บสัมภาระ
อ่า
เออที่เก็บสัมภาระฟรีประกันภัยนี่เลยฟังไม่ต้องพีบเลยนี่ก็ถามปุ๊บแล้วก็ตอบปั๊บตรงเนี้ย
ฟังบีบเขามาเลย เออ
ประกันภัยชั้นหนึ่งหนึ่งปี จองปุ๊บสองหมื่นลดอีกสองหมื่น
เงินสดลดสองหมื่น
เงินสดลดสองหมื่น
อืม
โอเคปะ Wuling
ครับผม ขอบคุณครับ
Air Streamliner ไม่ใช่
อืม
แอร์อะไรนะ
Wuling Air สามร้อย
แอร์สามร้อย โอเคไปเถอะไฮไลท์ของบูธโตโยต้า
ครับผม
มันคืออะไรตอนนี้ไม่ใช่รถเก๋ง Hilux Champ ทุกคนตัวนี้ที่ทุกคนรอมานานเลยนะ แบบอยากได้อะ เห็นมาสักพักแล้วนะ ตัวนี้ขอถามขอสอบถามนิดนึงครับว่ามันรูปลักษณ์ตัวนี้มันออกมาตั้งแต่ตอนเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็ก็ได้ได้ได้สักพักเลยครับเพราะเขาก็สำรวจตลาดทุกๆประเทศมา
อืม
อ่าว่าเอ้ยแต่ละกลุ่มแต่ละประเทศว่าต้องต้องการแบบไหน
อื
คือเรามี
ม
ผลิตภัณฑ์เราตั้งแต่ญี่ปุ่นเราก็ออกแบบมาให้ให้ให้เกี่ยวกับ
อ่า
การใช้งานที่แบบบรรทุกอะไรเงี้ยครับอ่า
เพราะเห็นรูปลักษณ์ตัวเนี้ย Hilux Champ ตัวเนี้ยในในอินเทอร์เน็ตมาสักพักใหญ่ๆแล้วเป็นปีแล้วเหมือนกันมั้งครับ
ครับ ครับ
ก่อนนี้แต่แต่สุดท้ายนี่ก็มาเปิดตัวแล้ว
ก็อยู่ใน ครับก็อยู่ในช่วงทดสอบนะลูกค้า
อ่า อ่า
แล้วแล้วอันนี้อันนี้ออกแบบคือคนไทยเลยไหมครับ
ครับ ผลิตที่ไทยครับ
ผลิตที่ไทย
แต่ดีไซน์ผมไม่แน่ใจว่าว่าของไทยหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
อ๋อ
เออก็ร่วมร่วมกันทำร่วมกันครับอ่าครับ
อ๋อแต่ผลิตที่ไทยแล้วส่งออกทั่วทั่วโลก
ณตอนนี้ยังจะจะผลิตในประเทศกันครับ
อ่า
อืม
อ่าครับ
อ๋อ
แต่ข้อที่สังเกตตลอดเลยนะที่เดินเข้ามาแล้ว
อ่า
จูงใจเลยนะ สี่แสน
สี่แสนเก้า
เก้าหมื่นเก้าพันห้าแสนบาทอ่ะห้าแสนบาทได้รถเลยนะกระบะเลยนะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้ได้ข้อมูลมาก็คือมีสี่ขอห้าขอ
อ่า
สั้นยาว
สั้นยาว
และยังมีกระสือด้วย
คือปกติกระบะเราขออ่าก่อนหน้านี้
ขอเกี่ยว
อ่าขอเกี่ยวคือจะดูด้านบนแต่ว่าโมเดลนี้ให้ดูด้านล่างครับ
อ๋อ อ๋อ
อ้าวเหรอ
อ๋อโมเดลนี้ให้ดูด้านล่าง
อ่านี่
หนึ่งสอง
อ่า
อันนี้อันนี้สี่ขอ
สามสี่
อันนี้คือช่วงสั้น
อันนี้ช่วงสั้นละ
อ่าสี่ขอ
อ๋อ
ถ้าช่วงยาวก็จะเพิ่มขอด้านหน้านี้มา หนึ่งขอคือมันจะยาวกว่า
อ่าฮะ
ประมาณฟุตหนึ่ง นะทั้งฐานล้อแล้วครับผมแล้วก็กระบะด้วย
ยาวกว่านี้อีกฟุตหนึ่ง ยื่นมาตั้งแต่ล้อเลย
ใช่ครับ
ขยับล้อมาเลย
ครับอาสังเกตด้านข้างเนี้ยไว้
อันนี้เป็นตัวยาวแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เป็นตัวยาว
แต่เราไม่ได้เอาตัวกระบะเปล่ามาโชว์เลยตัวช่วงยาวคือเราดัดแปลงให้ดูไปแล้ว
อ๋อ ห้าแสนบาทได้รถคันขนาดเนี้ยอ๋อแต่ไม่รวมไป motorhome นะไม่รวม motorhome นะ
อันนี้ไม่รวมยังยังไม่รวมดัดแปลงนะครับลูกค้า <laughs> ลูกค้าคือออกแบบมาให้ลูกค้าดัดแปลงเพิ่มเติมอยากได้แบบไหนประกอบธุรกิจอะไรลูกค้าสามารถ
อ่า ไปทำรถสไลด์ได้
ได้หมดครับ
สบายเลย
อ่า
Hilux Champ เนี่ยมีเครื่องอะไรบ้างครับ
คือเครื่องยนต์เรามีสองสอง type ครับเป็นเครื่องเบนซินและเครื่องดีเซล
อืม
เบนซินนี่เรามีสองแบบคือดีเซลเออเบนซินขนาด สองจุดศูนย์ และ สองจุดเจ็ด
อืม
อ่าลูกค้าเลือกได้เลย แล้วก็ดีเซลอีกหนึ่งตัวคือ สองจุดสี่
อืม
คือเครื่องตัวเดียวกับรีโวเราเลย
ได้ข่าวว่ามีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ manual
ใช่ครับ เรามีให้ลูกค้าเลือก
อ๋อในในในทุก segment เลยไหมทุกเครื่องเลยไหมครับ
ใช่ครับ คือจะอยู่ที่ตัวที่ที่ที่ทราบในตัว option นะครับ ถ้าช่วงยาวเราจะเป็นเกียร์ธรรมดาให้
อ
เพราะแบบเน้นบรรทุกเน้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ืม
ก็เลยมันเป็นเกียร์ธรรมดา
อ่าแต่ถ้าเป็นช่วงสั้นเนี่ย
ช่วงสั้น
เกียร์ออโต้เลือกได้
จะมีทั้งทั้งสองแบบ
อ๋อโอเคโอเค
อ่าครับ ต้องดู option ทางทางทีมขายเขาจะมีอะไรลูกค้าเลือกบ้างราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ดีเลย อืม
อ่า แล้วก็ เอ่อรถตัวนี้ครับเราเราดีลกับทางบริษัทใหญ่ๆไว้ทั้งหมดตามที่ลูกค้า
อืม
คือตกแต่งให้ลูกค้าดูว่าเอ้ยตกแต่งยังไงได้บ้าง
อืม สามารถทำอะไรได้บ้าง
เพื่อเป็นอ่าเพื่อเป็นไอเดียให้ลูกค้าดัดแปลงต่อ
อืม นี่เลยถ้าพูดถึงแคมปิ้ง Motorhome
ของแคของแครี่บอย
ฮะ นี่เหรอของแคลรี่บอยเหรอ
แครี่บอย เออซึ่งโตโยต้าเห็นทางโตโยต้าบอกว่าทางโตโยต้าดิวไว้ให้ว่า สามารถจะใส่แครี่บอยได้เลย
อ่า มีชุดแบบใส่โบ๊ะลงมาเลย
อ่า
ซื้อหัวกระสือมา เสียบแคลรี่บอยโบ๊ะกลายเป็นบ้านเลย
อ่า ใช่
โอ้สุดยอด
ถ้าลูกค้าต้องการสามารถ ถามเซลล์
อืม
บริการเราเราต้องการแบบนี้
อืม
เดี๋ยวเซลล์ก็จะดีลให้กับบริษัท
อ๋อ
คันแรกที่เราไปดู ขนของอันนี้แคมปิ้ง อยากไปดูไอ้คันข้างหลังที่มันเป็นแต่งซิ่ง เดี๋ยวให้พี่เขาพาไปดูนิดนึง โอ้โห
อันนี้เป็นแต่งซิ่งแล้ว
แต่งซิ่ง
มีทั้ง
อันนี้ก็ทำอะไรเนี่ย
roll bar
ครับ
ล้อซิ่ง
อันนี้ก็อยากจะซิ่งให้ลูกค้าดูว่าซิ่งเราซิ่งได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของโมเดลนี้
อืม
เขาจะไปทำ
ก็มี
One Make Race ของโตโยต้าไหมคันนี้
<laughs> ก็ต้องดูในอนาคตครับก็ดูแต่แต่ละค่ายที่เราพูดคุยกันดีลกันมาก็
อ๋อ อ่า
หลาย ๆ ค่าย Profender Isuzu Shop
อ๋อ โห น่าจะมีแน่นอน
เอ่อเข้ามา
ไม่ว่าจะเป็น
น่าจะมีแน่นอนตัวนี้
อ่า
โอ้โหนี่สมบูรณ์เลย
Hilux Champ One Make Race น่าจะมี
อันนี้เป็นช่วงสั้นนะครับ
อันนี้ช่วงสั้น
อ่าครับ
แต่ลืมบอกไปอีกนะ ไอ้แชมป์เนี่ยเขาที่เขาทำมาเนี่ย คือเป็นกระบะเรียบนะ ไว้ขนของนะ แต่ตัวนี้ทำไมมันเขียนว่า ห้าเจ็ดเจ็ด
อันนี้คือตัว top option นะครับลูกค้า
top option มันต่างกันกับตัวตัวสี่เก้าเก้าไงครับ
ใช่ คือหนึ่งมีเรื่องไฟอ่ะเลนส์โปรเจคเตอร์แล้วก็ daytime ให้
อ๋อ
แล้วก็ภายในก็จะมีตกแต่งสีอะไรต่างๆ
อื
เออครับ
ม
ก็ดูให้มัน
เครื่องต่างกันไหม
เครื่องเอ่อขนาด สองจุดสี่ เท่ากันครับ
อ๋อ
ต่างอุปกรณ์เพิ่มเติมให้
อ๋อ option เพิ่มเติมมา
โอเคมีตกแต่งภายในเรียบร้อย
เอ่อ ภายในจะแตกต่างกันที่ว่าเฉดสีภายใน
อ๋อโอเค
เออครับผม
ว่ารุ่นนี้จะมี option มีราคา สี่เก้าเก้า
ครับ
มี ห้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
แล้วมีตัวที่มัน top กว่านี้อีกไหม
เท่าเท่านี้
นี่ top สุดแล้ว ตัวกลางไหม
ตัวกลาง
อ๋อมี
ตั้งแต่สี่สี่ห้านิดๆขึ้นมาถึง top สุดคือห้าเจ็ดเจ็ดคือราคาที่ top ที่สุดแล้ว
อ๋อโอ้โหมีหลาย
อ่า
range นะ
ครับ
โอเค มันต่างกันที่เกียร์กับที่เครื่องอีก
ครับ
โอเค
อ่า
แต่เริ่มตั้งแต่สี่ห้า
สี่ห้าขึ้นไป
สี่แสนห้า
สี่ห้าสี่หกนี่แหละครับประมาณนี้ขึ้นมา
อ่าสี่แสนหกจนถึง
เอ่อได้ต้องได้
ตัวเนี้ย เจ็ดเจ็ดโอเค ได้ งั้นก็ฝาก Hilux Champ ท่านผู้ชมไว้ดูเพียงเท่านี้ ต้องขอขอบคุณทางโตโยต้า เราติดต่อทางโตโยต้าใหญ่เข้าไปเลย <laughs> จริงๆ
ยินดีครับ
ขโมยเข้ามายืนถามพี่ว่าถ่ายได้หรือเปล่าก็เรียกเขามาคุยเลยต้องขอขอบคุณมากนะครับ เป็นฝ่ายเทคนิคของทางโตโยต้า
ครับ โตโยต้ามอเตอร์ครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับวันวันนี้เราก็พามาดูไอ้สิ่งที่เราแบบรู้สึกว่าเราอยากรู้อะนะ
เออวันนี้วันนี้ที่อยากดูตั้งแต่แรกนะก็มีวูหลิงนะที่อยากดูนะ
เราอยากดูวูหลินก็เลยอยากดูโตโยต้าเพราะอย่างอื่นเราก็เห็นมาเยอะแล้วแบบคนก็ทำเยอะแล้ว
เออตัวเล็ก อืม
แต่อันนี้โตโยต้าเนี่ยเราอยากได้เองเหมือนเหมือนเราจะ
โหแม่งโคตรเท่อะ
เราสนใจอยากจะซื้ออยู่อะ เออก็เลยมาดูหน่อย
มันมันที่เฮียบอกว่าเมื่อกี้นี่มันเอารุ่นอะไรมาทำนะ แลนด์ครูเซอร์
เออแลนด์ครูเซอร์แบบไอ
ผสมกับวินเทจ
เออรถวินเทจที่เป็นแลนด์ครูเซอร์มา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 เป็นต้นแบบในการทำอ่ะ
เออ เฮ้ยเท่มากเลยเหมือนรถการ์ตูนเหมือนอยู่ในการ์ตูนเลยนะ
ใช่
เออเป็นรถญี่ปุ่น
อยากได้
ห้าแสนบาทอ่ะสี่เก้าเก้าอ่ะ
จะไปทำรถสไลด์คันใหม่
เหรอ โอ้โห
ลงทุน
อันนี้มันมาฆ่าซูซูกิแครี่เลยนะ
ตายซูซูกิแครี่ตาย
ตาย เรียบเลย
เรียกว่า
ซูซูกินี่คือหนึ่งในใจผมเลยนะเมื่อก่อนนะ
เขาเราเคยขายแล้วเราก็เคยเราก็รู้สึกดีมากเลยที่เรา
<laughs> เออ
เคยขายมันดีกว่า
เออ แต่โตต้าสุดยอดอันนี้
<laughs> อยากได้อยากได้
อยากได้เสี่ยโจอยากได้ผมอยากได้เสี่ยโจซื้อผมก็เลยไม่ต้องซื้อจบ นะดี
รถรถสไลด์คันใหม่คอยเห็นคอยดูแน่นอน
เออรถบริษัทดีกว่า
รถบริษัท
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 น้องๆขับอีกแล้ว โอเค
ครับผม
งั้นสำหรับวันนี้ ดีครับ สำหรับวันนี้
อาจจะดูวุ่นวายหน่อยครับ
อาจจะดูวุ่นวาย
เพราะคนคนคนในงานเยอะมาก
คนเยอะคนเยอะเดินเข้าไปเดินเข้าไปอีกเดี๋ยวแม่งเดินผ่านหนึ่ง
คน คนคนในคนในงานเยอะมาก
ปุ๊บปุ๊บ พอเราเดินเข้าไปใกล้ๆตากล้องแม่งก็ต้องถอยไปอีก
ได้ <laughs> โอเคพอละ
โอเค
ครับผม
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ